เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
วัดเป็นศูนย์รวมของชีวิตและกิจกรรมต่างๆของคนไทยมานานนะคะ ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางของความรู้หลายๆด้าน รวมทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมด้วยค่ะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาเข้าวัดนะคะ ในช่วงลูกกรุงจะไปดูละครหุ่นมือที่วัดบางไส้ไก่ ส่วนลูกทุ่งไปดูหนังใหญ่ที่วัดขนอนกันค่ะ พูดถึงหนังใหญ่แล้ว เสน่ห์ของหนังใหญ่ก็คือการแกะสลักตัวหนังให้มีลวดลายที่สวยงามนะคะ แล้วหนังตัวนั้นก็จะมีชีวิตชีวาจากการเชิดของคน ซึ่งจะต้องอาศัยศิลปะการแสดงต่างๆเข้ามาร่วมด้วย วันนี้เราจะไปดูสุดยอดการแสดงของเด็กๆของเราค่ะ เด็กๆจะเชิดหนังใหญ่ ตัวใหญ่กว่าตัวเขาเองอีกนะคะ สักครู่ค่ะ
ยกเท้าพร้อม
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
อ้าวยกเท้าซ้าย พร้อมกันยกเท้าซ้ายค้าง ซ้าย ขวาไอ้ใน เอาไหม ซ้าย ยืดอกขึ้น ยกเท้าพร้อม
หลังเลิกเรียนที่ลานกว้างข้างกุฏิวัดขนอน อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ดี
เด็กๆกลุ่มนี้มารวมกลุ่มกัน
ให้วงกว้างดิอย่าให้ล้อมเข้ามาเดี๋ยวก็เบียดกัน
ฝึกซ้อมการเชิดหนังใหญ่ ศิลปะการแสดงอันเก่าแก่ของไทย มีครูยุ่นคนนี้เป็นคนสอนค่ะ
เบียนแบะเหลี่ยมอีก
ครูยุ่นเป็นคนราชบุรี
เอา ยกกลับ
เชิดหนังมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ตั้งใจจะถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กๆรุ่นหลัง
เอามาคู่ที่สาม เตรียมตัวใครจับคู่กับใคร รุ่นนี้ ส่วนมากจะเป็นเด็กนักเรียนวัดขนอนเมื่อรุ่นก่อนจะมีเด็กที่อื่นบ้างเด็กชาวบ้านบ้างพวกที่ว่างงานบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะที่มา ที่มาฝึก ทีนี้มารุ่นรุ่นล่าสุดรุ่นสี่เนี่ยรุ่นที่สี่นี่ก็เป็นเด็กนักเรียนทั้งหมด
ศิษย์ครูยุ่นคนนี้ชื่อบอยค่ะ อยู่ชั้นป ห้า
ตรง
คนนี้ชื่อต้น
ยก
ป หก
ยกนี่หมุน
อยู่กินประจำกับวัด
หมุนปุ๊บวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
คนนี้กำลังหัวเราะชื่อหน่องค่ะ
แบะเหลี่ยมลงไปแบะเหลี่ยมลงไปเชิดไป
อยู่ชั้นปห้า ห้องเดียวกับก๊อฟคนนี้ค่ะ ทุกคนสมัครใจมาเรียนฝึกเชิดหนังกับครูยุ่น
ตอนนั้นผมยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ผมยังไม่รู้ แล้วก็
เวลาเข้ามาก็
พอเต้นเต้น
ก็ขึ้น
รู้สึก
มาก็รู้
รู้รู้
ตอนแรกก็ขึ้น ผมไม่รู้ผมก็ขึ้นมาดู ผมรู้จักผมก็ขึ้นมาดู
ตอนแรกผมไม่เห็นได้ยินเขาพูดผมก็เลยลองมาดูมั่งดูไปดูมาติดใจ ครูฝึกเขาก็เห็นผมแอบดูอะเขาเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราเข้าซ้อมให้ขึ้นมาซ้อมด้วย
ให้เก็บเงินไว้สิบเอ็ดบาท ดอกไม้สามดอก ธูปสามดอก เทียนหนึ่งหนึ่งแท่ง แล้วก็ไปไว้ไหว้ครู แล้วก็ตอนแรกก็ ลิงเต้นลิงขาวลิงดำ
กลับที่เก่า
ต้นบอยหน่องก๊อฟและเพื่อนๆ
เอา
มาซ้อมเต้นหนังใหญ่หลังเลิกเรียน
หมุนมา
ต้องตั้งใจและใช้ความอดทนสูงมาก
หมุนวิ่งมาเลย เสี้ยวหนัง
ส่วนใหญ่เริ่มฝึกหัดกันตั้งแต่ยังตัวเล็กๆอย่างนี้ค่ะ
เอา วิ่งเข้าเสี้ยวหนังเลย ขั้นแรกก็จะลองให้ ท่าดูตั้งท่าก่อนท่าแบะเหลี่ยม ให้แบะเหลี่ยมให้ได้ฉากนะแบะเหลี่ยมแล้วก็ตั้งตั้งวงแขนให้ได้ให้ได้ระดับนะเสร็จแล้วให้อยู่แบบท่านี้ก่อนนะท่านี้เสร็จแล้วให้ยักรูปนี้ ให้ยักทีละน้อยยักไปนะพอยักเสร็จนะ ก็ก็ให้หัดยกเท้า กระทืบเท้าทืบอยู่ท่านี้ก่อนนะ
มืออยู่นิ่ง
มืออยู่อย่างเงี้ยนิ่งครับเอวไปอย่างเดียว
นิ่งเอวไป แล้วมือจะไปตามเอวเอง ถ้าเกิดเรามือเอามือเอามือไปอย่างนี้ แล้วหนังจะไม่ดี
เอวกับไหล่ไปอย่างเดียว เนี่ย
วนเข้าจอ
เด็กที่เต้นคล่องแล้ว ครูยุ่นจะให้ซ้อมเชิดตามเรื่องที่ใช้แสดงจริง ซ้อมโดยใช้ไม้ไผ่โค้งๆแบบนี้เพื่อฝึกความพร้อมเพรียง
เอาออกมาไอ้ต้น
แต่ถ้าใช้ตัวหนังจริงซ้อม ต้องซ้อมเชิดกับจอที่ใช้แสดง
เสมอมาเลยห้าเก้า
มีดนตรีและบทพากย์พร้อมค่ะ วันนี้ซ้อมกันหนักหน่อย
แถวตรง
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแสดงฝีมือการเชิดหนังใหญ่
ถอยหลัง วนเข้ามาสะอึกเข้านอนเลย
ให้คณะครูที่มาเยี่ยมชมวัดขนอนดูค่ะ ต้นบอยหน่องและก๊อฟ
ตี
เอาตัวหนังมาลองซ้อมกันเองก่อนแสดงจริง เรื่องที่ใช้เล่นหนังใหญ่มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ
เรื่องหนังมากินเรื่องเดียวแต่เล่นเป็นตอนๆไป
ถ้าสาธิตก็เล่น
เป็นตอน
ตอนหนุมานถวายแหวนครับถ้าไปเล่นไกลๆก็เล่น
เป็นพระอาทิตย์จับหนุมาน
จับหนุมาน
วันนี้เด็กๆจะแสดงสาธิตตอนหนุมานถวายแหวน เล่นมาหลายครั้งจำเนื้อเรื่องได้ขึ้นใจ
พระรามเป็นคนมาสั่งพวก
พระรามบอก
ลูกน้องพวก หนุมาน
พระรามไม่ครองเมือง
พวกชมพูพานเขาสั่งให้ไปเอาแหวนกับผ้าสบายไป
ไปให้นางสีดา
ให้ นางสีดา
ที่กรุงลงกา
ที่กรุงครับ
ไปถึงสะโบก พวกเขาก็อาบน้ำกัน แล้ว ก็นอนหลับ
ทีนี้ยักษ์บากะลันก็เป็นโดนเสกเสกเป็นเทวดาโดนเสกมา มาเฝ้าสระทีนี้เจอลิงก็ไม่ได้กินลิงมานานก็ได้ยินคนบอกว่าหัวสมองลิงเนี่ยมันอร่อยเขาให้จะกิน
เขาก็เลยจะกินองคตองคตก็ตื่นขึ้นมา
องคตตื่นก็วิ่ง
ก็ต่อสู้กัน ต่อสู้เสร็จบักกะลันก็แพ้แล้วเขาก็บอกว่า ให้ฆ่าเขาเสีย
เขาจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แบบเดิม
เขาจะได้ขึ้นจะอยู่บนสวรรค์อย่างเดิมองคตก็ฆ่าเขาก็ตายแล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็เดินทางไปกรุงกาก็จบ
แม้ว่าเด็กๆจะชอบและสนุกกับการเชิดหนังใหญ่ แต่คงมีสักวันที่ต้องเลิกราไปอย่างน่าเสียดาย
พอผมจบมสามครับผมก็ไปเรียนต่างประเทศผมก็ว่าผมจะลาออกจากวงการหนังใหญ่ อยู่กรุงเทพแล้วมาเต้นไม่ได้ ต้องเลิก แต่ผมก็อยากเต้นอยู่นานๆครับ
ผมจะเชิดเรื่อยๆไปครับไม่เหมือนต้นครับบ้านเขาอยู่กรุงเทพเขาต้องไปหาแม่เขา เขาต้องไปเรียนที่นู่น ผมคนที่นี่ก็ต้อง สืบสานต่อ
จะมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต จะมีความหวังหรือไม่มีความหวัง จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายจะเป็นหรือตายก็อยู่ที่เธอ นะ เธอมีชีวิต เขาก็มีชีวิต เธอมีความหวังเขาก็มีความหวังเธอมีความหมายเขาก็มีความหมายเธอยังไม่ตายเขาก็ยังคงอยู่ เธอมีชีวิต เขาก็มีชีวิต เธอมีความหวังเขาก็มีความหวัง เธอมีความหมายเขาก็มีความหมายเธอยังไม่ตายเขาก็ยังคงอยู่ เธอเธอเชิด เธอเชิดชู เธอเชิดชูค่าแห่งชีวิต เธอเธอเชิด เธอเชิดเชิดชู เธอเชิดชูค่าแห่งชีวิต เธอเธอเชิด เธอเชิดชู เธอเชิดชูค่า
คนมาเยี่ยมวัดขนอนกันมาก มีการแสดงหนังใหญ่ให้ชมบ่อยๆ เป็นแค่การสาธิตนะคะ ยังไม่เต็มรูปแบบ ของจริงจอจะใหญ่กว่านี้ถึงสองเท่า มีวงปี่พาทย์และคนพากย์ประกอบการเชิดด้วย ที่กำลังแสดงอยู่นี้ ตอนหนุมานถวายแหวนที่เด็กๆเล่าให้ฟังยังไงล่ะคะ หนังใหญ่ เอาหนังสัตว์มาแกะสลักเป็นรูปต่างๆ เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ ตัวละครเหล่านี้ มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ เพราะลีลาการเคลื่อนไหว การเชิดของคน หนังใหญ่จะมีชีวิตยืนยาวต่อไป ต้องอาศัยเด็กๆนักเชิด อย่างต้น บอย หน่องและก๊อฟนี่ล่ะค่ะ หนังใหญ่วัดขนอน โลดแล่นมีชีวิตชีวา ก็เพราะว่าเด็กๆมีความรัก แล้วก็ตั้งใจจริง คนที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว จะดูหนังใหญ่ดูโขนดูลิเกต่างๆก็หาดูได้ยากค่ะ สื่อต่างๆก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคอนเสิร์ตเป็นโทรทัศน์เป็นละครเวที วันนี้ทุ่งแสงตะวันลูกกรุง พามาดูสื่อการแสดงอีกชนิดหนึ่งค่ะ มาที่วัดบางไส้ไก่ ฝั่งธน กรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ กำลังทำโรงละครอยู่เลยค่ะ โรงละครหุ่นมือ เรียกกันว่ากลุ่มสโรงและผ้าสิ้น เป็นพี่ๆนักศึกษาจะมาแสดงให้เด็กๆดูค่ะ
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
นักศึกษากลุ่มนี้มาจากหลายมหาวิทยาลัย รวมตัวเป็นกลุ่มสโรงและผ้าสิ้น ตระเวนเล่นหุ่นมือให้ความสนุกสนานกับเด็กเร่ร่อน และเด็กๆในชุมชนแออัด วันนี้มาที่มูลนิธิกลุ่มแสงเทียน ชุมชนวัดบางไส้ไก่ เพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมกิจกรรมของเด็กๆละแวกนี้เกือบสิบชุมชน วันจันทร์ถึงศุกร์เป็นศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียน ส่วนวันอาทิตย์อย่างนี้เปิดสอนพุทธศาสนาค่ะ มูลนิธิกลุ่มแสงเทียนดำเนินงานมา สิบเอ็ด ปี มีพระมหาสมัย จินตโคสโก เป็นผู้ดูแลค่ะ นี่คือเอกรัตน์ อายุ สิบเอ็ด ปี เป็นประธานกลุ่มนักเรียนที่นี่ค่ะ วันนี้เรียนแค่ครึ่งวัน เพราะพี่ๆกลุ่มสโรงและผ้าสิ้น จะมาเล่นหุ่นมือให้ดู เด็กๆตื่นเต้นดีใจกันใหญ่เลยค่ะ ที่วัดนี่มีการมาแสดงอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยมากเท่าไหร่ฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดหน้าเทศกาลเนี่ยอาจจะมี
อืม
อย่างเช่นพวกสงกรานต์อะไรเขาก็จะจัดให้เล่นบ้าง
แล้วอย่างที่พี่ๆเขากำลังเตรียมเวทีอะไรกันอยู่นี่พี่เขาจะแสดงอะไรกันทราบหรือยังคะ
หุ่นหุ่นมือป่ะใช่ป่ะครับ
ไม่รู้สิ อาจจะต้องคอยดูละมั้ง เคยมีใครมาแสดงอะไรแบบนี้ที่ที่นี่ไหมคะ
ถ้าเกิดหุ่นมือนี่ไม่เคยฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสวมเสื้อผ้าขึ้นไปข้างบนนี่เคยมี
เมื่อก่อนวัดเนี่ยใครๆก็มาแสดงมาทำกิจกรรมต่างๆ สมัยนี้คนเราเวลาเขาไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะคะ
ก็มีห้างสรรพสินค้าโรงหนัง แล้วก็สวนสนุกต่างๆฮะ
อยากจะเห็นอะไรบ้างที่พี่ๆเขาจะแสดงเนี่ยหนูอยากเห็นอะไร
อยากเห็นฉากสวยๆ
อยากเห็นหุ่น หุ่น รูปร่างแปลกๆดีครับ
กลุ่มสรงและผ้าซิ่นตั้งมาสี่ปีแล้ว ตระเวนแสดงเดือนละครั้ง แสดงหลายเรื่องค่ะ บางเรื่องกล่าวถึงความสัมพันธ์ของทุกสิ่งในโลกล้วนต้องพึ่งพากัน บางเรื่องสอนให้ขยันอดทน มีทั้งข้อคิดและความสนุกตื่นเต้น
แต่ถ้าคราวนี้เขาเป่าให้แรงกว่าเดิมหน่อยแล้วก็
พี่ๆสิบกว่าคนฝึกซ้อมเชิดหุ่นคนละตัว ฉากไหนต้องมีหลายตัว ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ล่ะค่ะ แต่ก็คุ้มค่าเหนื่อย เพราะสะกดน้องๆ ให้จ้องหน้าจอกันเพลินไปเลยค่ะ เรื่องนี้มีเนื้อหาใกล้ตัวเด็กๆในชุมชน พี่ๆตั้งใจจะให้ข้อคิดที่เอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง ตัวเอกคือเด็กชายจ๊อบค่ะ จ๊อบอยากจะมีเงินเยอะๆ เลยถูกพ่อมดล่อลวงให้เงินมากมาย แต่มีสัญญาว่า จ๊อบจะต้องเป็นเด็กไม่ดี
หากเจ้าผิดสัญญากับข้าแล้วก็
แล้วจ๊อบก็กลายเป็นเด็กเกเร
มาหาแม่หน่อยสิลูก จ๊อบ จ๊อบเอ้ย จ๊อบ จ๊อบลูกช่วย ไม่เอาอ่ะ จ๊อบไม่ช่วยแม่แล้ว จ๊อบเอาวิ่งเล่นข้างนอกดีกว่า เมื่อไหร่แม่จะเลิกใช้จ๊อบสักทีนะ ทำไมแม่ไม่ลุกไปทำเองบ้างเล่า
นางฟ้าแปลงกายเป็นคนแก่มาขอความช่วยเหลือ จ๊อบสงสารค่ะ ช่วยพาไปบ้าน เมื่อจ๊อบกลับใจเป็นคนดี พ่อมดจึงสิ้นฤทธิ์
เจ้า เจ้า เจ้าผิดสัญญากับข้า เจ้า เจ้า โอ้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 
จบการแสดง เอกและเพื่อนๆติดใจขอดูเบื้องหลังกันบ้าง
เราก็ขยับหัวขยับปากนี่เหมือนขยับปากนี่ก็เหมือนขยับมือ
ละครเรื่องจ๊อบกลับใจเนี่ยให้คติอะไรกับเด็ก
ไม่ควรหลงเชื่อคนง่าย ไม่โลภอะโลภมากลาภหาย แล้วก็
อย่ารังแกคนอื่น
หรือว่าถ้าเกิดหนูมีหุ่นแบบพี่ๆเขาเนี่ยหนูจะแสดงบ้างได้ปะ
ได้ครับ มีดูกบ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 
สีสันและความสนุกสนานทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษที่เด็กๆจะจดจำไปอีกนาน ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เอกได้ถ่ายทอดจินตนาการและความฝัน ผ่านทางนิทานหุ่นมือ
เสร็จแล้วก็
สื่อความคิดที่เอกประทับใจ
นี่นี่ก็นี่ก็เจ้าจุ๋มจุ๋มนี่ก็ชอบล้อว่า เอกหูใหญ่เอกหูใหญ่ใช่ไหมพอวันหนึ่ง จุ๋มเนี่ยวิ่งไปแล้วไปโดนตอไม้ล้มเลย แขนหักเลยต้องใส่เผือกแต่เอกก็ไม่ล้อเขาคราวนี้นะเธออย่าล้อเขาก็แล้วกันว่าหูใหญ่เข้าใจไหมจุ๋มก็เลยเพื่อนรักเป็นเพื่อนรักกับเอกตลอดไป
น้องอิดน้องของเอกก็เลยฟังนิทานจากหุ่นมือเพลินไปเลยนะคะส่วนพี่ๆกลุ่มสโรงและผ้าสิ้นก็คงจะตระเวนแสดงไปในที่ต่างๆเพื่อให้ใจเด็กๆได้ดูทั่วๆกันนะคะ เอาละค่ะถึงช่วงตอบจดหมายแล้วจดหมายวันนี้น่ารักนะคะจากอาจารย์สิรินทิพย์เด่นดวงค่ะจากโรงเรียนสระกระเทียมวิทยาคมจังหวัดนครปฐมนะคะอาจารย์บอกว่าอยากจะขอความอนุเคราะห์เทปบันทึกรายการสุริยุปราคานะคะเพื่อจะเอาเป็นสื่อการเรียนการสอนยินดีค่ะแล้วก็บอกว่าชอบรายการนี้ในการสนทนากับเด็กๆก็เลยเลือกให้เป็นรายการสื่อการสอนวิชาการพูดสนทนาซักถามนะคะขอให้เด็กๆที่เรียนได้เอกันทุกคนเลยละค่ะจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะเป็นจดหมายจากจังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกันจากคุณปราณีวิสัยพิษนะคะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำขวัญข้าวต่างๆแล้วก็บอกว่าน่ารักมากบอกว่าเลือกทำพิธีขวัญข้าวในช่วงข้างขึ้นเพราะว่า ชีวิตจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆอีกมากที่เล่ามานะคะ พูดถึงเรื่องข้าวแล้วช่วงนี้เรามีการตอบจดหมายนะคะรับจดหมายจากเพื่อนๆหรือว่าผู้ชมรายการเด็กๆที่เขียนมาเล่าให้ฟังว่าพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวที่ฉันรู้จักเป็นอะไรบ้างอาจจะเคยร่วมพิธีหรือเคยได้ยินยังไงก็ได้นะคะเขียนจดหมายเล่ามามีรางวัลเป็นเทปเพลงทุ่งแสงตะวันขวัญข้าวร้อยม้วนถือเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังว่าพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวที่ฉันรู้จักมีอะไรบ้างจะรับจดหมายจนถึงกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะแล้วก็จะส่งเทปนี้ไปให้ค่ะ วันนี้ลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ